สวัสดีครับพบผมนาย Kururu LABO นะครับ กับการเขียน mod Minecraft chapter นี้จะเป็นการเพิ่ม texture ให้บล็อกนะ ธรรมดา ง่ายๆ ซึ่งผมก็อาจจะทำผิดพลาดบางประการก็ต้องดูให้จนจบนะ ห้ามข้ามคลิป ห้ามกระโดดคลิปนะ เพราะผมก็ไม่ได้เก่งกาจจนแบบจำได้ทุกอย่างนะนะแต่ขั้นแรกเราก็มาเปิดที่คลาสอันนี้ก่อนเลยนะฮะ class block ที่เรากำหนดเห็นไหมเราเขียนว่า new class block กดแล้วกด control คลิกที่ตรงนี้ก็ได้ปุ๊บมันก็จะเปิดที่ไฟล์นั้นให้เลย แล้วก็เราเราก็ enter ลงมาข้างล่างปุ๊บเราเขียนว่า at site only only วงเล็บ site dot client ปุ๊บ อ่า พอกดอันนี้ enter ปุ๊บมันก็ขึ้นคำว่า site ให้เสร็จใช่ไหมมันก็จะไม่ error อะไรเดี๋ยวแต่มันแต่มันจะมี error อันนี้เราก็พิมพ์ไป public void register icon s ดูดีๆนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ icon register อันนี้ก็เป็นไอคอนธรรมดา แล้วก็ปิดกาเปิดปิดใช่ต่อมาเขียนว่า this dot block icon เท่ากับไอคอนก็คือตัวแปรนี้นะครับ ไอคอนเอาให้ตรงกันนะครับ dot register icon อ่า อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของไฟล์นะครับ ปิดอันนี้ก่อน ที่อยู่ของไฟล์ อันแรกก็คือจะชื่อเป็นที่อยู่ของโฟลเดอร์ โฟลเดอร์ โฟลเดอร์จำไว้นะ เสร็จแล้วก็บวกปึ๊บปึ๊บ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรบอกไม่ถูกอ่ะ คือมันต้องมีอ่ะ เสร็จแล้วอันนี้คือชื่อไฟล์ file name อ่า อันนี้ก็เสร็จแล้ว มันก็จะเหมือนจะมี error นี้ใช่ไหม ให้เราทำการเอาเมาส์ไปชี้เสร็จแล้วก็ import ไอ้ site only มันก็จะขึ้นข้างบนนะ มันก็จะหมด error ตอนนี้เราก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ วิธีการ add ไอไอคอน แต่ว่ายังงงใช่ไหมว่า เอ้ยไม่ได้งงเลยบอกว่า ถ้าสมมุติว่าเราขี้เกียจมานั่งพิมพ์โฟลเดอร์บ่อยๆอย่างเงี้ยขี้เกียจมานั่งก๊อปนั่งก๊อปมันเปลือง memory ในการในการใช้ mod นี้ พี่ทำไงอ่ะ อ๋อ ไม่ยากเลยน้อง <laughs> ขั้นแรกก็เข้าไปที่ Kururu main นะ เราก็จะประกาศตัวแปรเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นชื่อชื่อโฟลเดอร์ไปเลยคือ public static final string เท่ากับ mod id อ่ะ เอาเป็นโฟลเดอร์อืม mod id แล้วกัน อ่ะ ง่ายดี เราจะได้จำได้ก็คือเป็น Kururu resource แล้วกัน อ่ะ ง่ายดี คือตรงนี้จะพิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ก็แล้วแต่นะ แต่เวลาสร้างโฟลเดอร์ต้องตัวเล็กเท่านั้นนะครับ อ่า อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะ ในการสร้างโฟลเดอร์ปุ๊บ ตอนนี้เราก็ลบไอ้ตัวข้างหน้าแล้ว แต่เหลือบวกไว้นะ ก็เป็น Kururu main dot mod id ปุ๊บ เสร็จครับ อันนี้ก็เหลือ file name คือถ้า ถ้าจะให้จำง่ายๆคือใส่ชื่อ file name ให้ตรงกับชื่อตัวแปรปุ๊บคือ Kururu block อ่ะเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ทำการเสร็จเรียบร้อยในการ add icon แต่ถ้าว่าเรายังไม่ได้ทำการเพิ่มรูปลงไปในโฟลเดอร์จินั้นๆจริงๆ เราก็ทำการกด Photoshop Photoshop Potato Potato เสร็จแล้วก็ทำการ new สามสองคูณสามสอง หกสี่คูณหกสี่อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นบิตอ่ะอ่ะเอาให้มันเอาผมเอาสามสองกันพื้นฐาน standard เลยถ้าแรกผมจะอ่าเทสีดำลงไปแล้วกันนะเทสีดำเสร็จแล้วก็เขียนตัว K ลงไป ตัว K ปึ๊บอ่ะไม่ตรงช่างมันไม่เป็นไรคงไม่ว่ากันหรอกนะปึ๊บนะปึ๊บเอ้ยเอ้ยเลยเลยเลยคิดคิสเนี่ยตัว K แล้วกันนะนี่คือตัว K นะมันคือการสมมุติ <laughs> มันเหมือนตัวอะไรวะเนี่ยแต่ก็เซฟไว้ที่ไหนก็ได้ และชื่อ file name นี้ต้องเป็น dot png นะครับ เลือก dot png เท่านั้น แล้วชื่อ file name นี่ต้องเอาให้เหมือนกับไอ้ตรงนี้นะ ที่เรากำหนดไป ไม่ว่าเรากำหนดอะไรไปต้องเอาชื่อให้เหมือน แล้วก็ใส่ไปปุ๊บ จะเซฟที่ไหนก็ได้แล้วแต่ แต่ผมเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปนะ เพราะผมจำได้ ที่ที่จำได้อะไว้ แล้วเราจะไป copy รูปนั้นจากจากตรงนั้นมา อ่าแล้วกดโอเคปุ๊บ อ่ะตอนนี้ Photoshop เราหมดประโยชน์แล้ว ไม่ได้หมดประโยชน์หรอก คือจบแล้ว อ่าเดี๋ยวนี้เราก็มาเข้าที่ Kururu LABO Mode อ่ะเอาง่ายๆคือ folder mode Forge ใช่ไหมตอนที่เราแตกไฟล์มาเสร็จแล้ว install เสร็จ มันจะมี เอ็ม ซี พี เสร็จแล้วก็เข้าไปที่อ่า เอส อาร์ ซี Minecraft เนี่ยเราจะเจอโฟลเดอร์ asset นะ ต่อมาเราก็ทำการสร้างโฟลเดอร์ โฟลเดอร์ชื่ออะไรนั่นเหรอ คือชื่อโฟลเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้ Kururu Resource ใช่ไหมปึ๊บเราก็สร้างโฟลเดอร์ Kururu Resource แต่ถ้าว่าเวลาสร้างชื่อโฟลเดอร์ต้องเป็นตัวเล็กเท่านั้น เพราะ mod มันต้องกำหนดมาตัวเล็กโอ้ยอันนี้มันรู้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 ไงต้องเป็น Kururu Resource พอกดทับไปปุ๊บเราก็สร้างโฟลเดอร์อีก มันสร้างโฟลเดอร์หลายชั้นหน่อย texture s แล้วก็พิมพ์สร้างโฟลเดอร์อีกที่จะเป็นแยกประเภทโอ้ยสะอึก บล็อก แล้วมีตัว S ด้วยนะ ดูดีๆ อ่าหลังจากนั้นเราก็เสร็จแล้ว แล้วก็ก๊อปภาพจากนี้มาปุ๊บ วาง อันนี้เราก็ทำการเพิ่มรูปเสร็จแล้ว เรียบร้อยเนี่ยแหละ การเพิ่ม texture แล้วเดี๋ยวเราลองลองไปรันกันดูนะ ซึ่งอาจจะมีแบบไม่ติดมั่งเดี๋ยวไงก็เดี๋ยวดูก่อน ผมต้องผมก็จะไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะปึ๊บ single player creative mode ปึ๊บผมว่าแม่งไม่ขึ้นแน่เลย เฮ้ย ขึ้นเว้ยนี่ไงขึ้นแล้วเห็นไหมดีใจเนี่ย อันนี้คือการ add texture ธรรมดานะครับ texture ธรรมดาคืออะไร แล้วไว้บทหน้าผมจะมาสอนนะครับ texture ธรรมดาก็คือ อ่า ก็คือ texture ที่มันแบบใส่ รูปเดียวแล้วมันขึ้นแม่งทุกด้านเลยเห็นไหม ก็เหมือนจะหิน แต่ดินดินนี่จะเป็น multi texture multi texture จะเป็นคล้ายๆดินก็คือ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมาอธิบายให้ ดินแบบติดหญ้านะ ถ้าดินธรรมดาก็จะเป็น แบบ texture ธรรมดา คือ texture ธรรมดาก็คือง่ายๆ เห็นไหมรูปแม่งเหมือนกันทุกอันเลย ทุกด้านเลยไม่ว่าจะด้านบนด้านซ้ายด้านขวา แต่ว่า multi texture จะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ย ด้านบนเราสามารถกำหนดได้ เออ เอาเป็นหญ้านะ ด้านข้างมีหญ้าหน่อยๆ ข้างล่างแม่งมีแต่ดิน อย่างเงี้ย เออ คือ multi texture ซึ่งใน chapter นี้ผมก็สร้างแค่ texture ธรรมดา multi texture ไว้จะมาสอนที่หลังนะครับ ก็ติดตามขอบคุณที่ติดตามรับชมกับ Kururu LABO Channel นะครับ อย่าลืม subscribe ด้วย เย่ไปละ